มีใครชอบนวดบ้างไหมครับ ผมเองเนี่ยเป็นสายนวดเลยนะ ชอบนวดมาก ไม่ว่าจะเป็นนวดไทยแผนโบราณ หรือว่าเป็นนวดน้ำมัน นวด oil aromatherapy อะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันคือการนวดที่หลาย ๆ คนมักจะคุ้นเคยเนาะ การนวดแบบนี้มันมักจะต้องใช้แรงกดไปที่กล้ามเนื้อของเรา เพื่อทำให้เส้นในกล้ามเนื้อที่มันหดเกร็งอยู่เนี่ยมันคลายตัวออกแล้วช่วยให้เราหายเมื่อยนะครับ แต่มันก็มีการนวดอีกแบบหนึ่งครับ ผมเพิ่งไปลองมาเรียกว่าการนวดไล่น้ำเหลืองครับ แล้วก็เพิ่งรู้ว่ามันมีประโยชน์กับร่างกายมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาคุยประเด็นนี้กันครับ หลายคนพูดถึงน้ำเหลืองเนี่ยอาจจะเคยได้ยินผ่านหูแน่ๆ แต่ถ้าเกิดให้อธิบายว่ามันคืออะไรเนี่ยหลายคนอาจจะอธิบายไม่ได้ครับ แต่ไม่ต้องตกใจนะ ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นว่ารู้เคยได้ยินว่าน้ำเหลือง แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร อาจจะคุ้นๆหูบ้างว่าน้ำเหลืองเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันนะครับ เกี่ยวข้องกับการกำจัดสารพิษในร่างกาย มันสำคัญไปกว่านั้นอีกครับ คือมันช่วยรักษาสมดุลของน้ำในร่างกายของเรา คือทำให้ปริมาณน้ำเลือดของเราเนี่ยครับยังมีอยู่คงที่นะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เราไม่ค่อยได้ขยับร่างกายหรือขยับตัวเนี่ยครับ จะเกิดปัญหากับระบบน้ำเหลืองทันที คือมันจะไหลเวียนได้ไม่ดี พอมันไหลเวียนไม่ดีนะครับ การกำจัดสารพิษในร่างกายเราเนี่ยก็จะแย่ลง แล้วก็ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยตกลงนะครับ จึงเป็นที่มาว่าทำไมการนวดน้ำเหลืองเนี่ยมันถึงมีประโยชน์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ Top to Toe และผมเองจะมาป้ายยาทุกคนนะครับ ให้รู้จักกับน้ำเหลืองเป็นหนึ่งใน rare item ในร่างกายของเราเลยนะครับ ที่มีประโยชน์มาก แต่เราทุกคนไม่ค่อยรู้จักมองข้ามแล้วก็ไม่ค่อยใส่ใจ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปรู้จักกันครับว่าน้ำเหลืองเนี่ยคืออะไรแล้วมันมีประโยชน์ยังไง แล้วเราจะดูแลมันได้ยังไงครับ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Top to Toe พอดแคสต์สุขภาพที่ใช้วิทยาศาสตร์ ไขปัญหาตั้งแต่หัวจดเท้า
ตอบเร็วๆเลยว่าทำไมเราต้องนวดน้ำเหลืองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยระบบน้ำเหลืองกับระบบเลือดเนี่ยมันเป็นระบบพี่น้องกันเลยครับ คือมันมีการไหลของของเหลวนะครับ ซึ่งของเหลวคือเลือดกับน้ำเหลืองครับ แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือว่าระบบเลือดที่เราคุ้นเคยเนี่ยมันมีหัวใจอยู่ครับ ที่เป็นเหมือนกับปั๊มน้ำที่ทำหน้าที่ในการสร้างแรงดันทำให้ของเหลวคือเลือดเนี่ยมันสามารถที่จะไหลได้นะครับ แต่ต่างกันก็คือว่าระบบน้ำเหลืองเนี่ยครับมันไม่มีหัวใจอ่ะมันไม่มีปั๊มน้ำที่จะคอยดันให้น้ำเหลืองเนี่ยมันไหลไปได้ แล้วน้ำเหลืองมันไหลได้ยังไง สิ่งที่ควบคุมให้น้ำเหลืองไหลได้ครับ มันอาศัยการหดตัวการเคลื่อนที่ของกล้ามเนื้อบริเวณรอบๆท่อน้ำเหลืองตามร่างกายครับ มันคือการขยับตัวของเราเนี่ยแหละครับ มันสามารถจะช่วยทำให้น้ำเหลืองเนี่ยมันสามารถจะไหลไปตามท่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไม่ค่อยได้ขยับตัวเนี่ยครับ มันทำให้การไหลของน้ำเหลืองไม่ดี และทำให้เกิดปัญหาตามมา เช่น ตัวบวม หรือว่ามีสารพิษคั่งในร่างกาย แล้วก็ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันทำงานได้แย่ลง การนวดน้ำเหลืองเนี่ยมันจึงเป็นการกระตุ้นทำให้ น้ำเหลืองเนี่ยมันไหลแล้วมัน flow ดีมากขึ้นก็ทำให้ระบบน้ำเหลืองเนี่ยทำงานได้ดีเป็นปกตินั่นเองครับนั่นคือคำตอบสั้นๆเลยว่าทำไมการนวดไล่น้ำเหลืองเนี่ยมันถึงมีประโยชน์ครับทีนี้เดี๋ยวเรามารู้จักน้ำเหลืองแล้วก็ระบบน้ำเหลืองให้ดีมากยิ่งขึ้นกันดีกว่าเพราะเชื่อว่าหลายคนไม่รู้จักนะครับจะเข้าใจน้ำเหลืองได้ต้องเข้าใจระบบเลือดก่อนครับเพราะฉะนั้นผมจะขออธิบายระบบเลือดก่อนซึ่งเป็นแฝดพี่ของระบบน้ำเหลืองนะครับทีนี้ระบบเลือดเนี่ยครับมันเริ่มต้นที่หัวใจครับขอใช้อุปกรณ์ช่วยนิดนึงครับมันเริ่มที่หัวใจของเราเป็นคือปั๊มน้ำนะครับจุดเริ่มต้นที่เราจะส่งเลือดดีเลือดดีที่นี้คือเลือดที่มีออกซิเจนสูงแล้วก็เลือดที่มีสารอาหารอยู่เยอะเพื่อที่จะส่งไปตามท่อซึ่งก็คือหลอดเลือดไปยังอวัยวะปลายทางคือเซลล์ของเราเพื่อให้เซลล์หรืออวัยวะเนี่ยได้รับ ออกซิเจนแล้วก็ได้รับสารอาหารเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตนะครับทีนี้พอหัวใจปั๊มเลือดเลือดที่มีออกซิเจนสูงเนี่ยก็จะไหลไปตามเส้นเลือดแดงเราเรียกเส้นเลือดแดงเพราะว่าเลือดในนั้นเป็นเลือดที่มีออกซิเจนที่สูงนะครับแล้วก็มักจะมีสีแดงที่สดกว่านะครับพอเลือดที่ดีนะครับวิ่งไปตามเส้นเลือดไปจนถึงปลายทางก็คืออวัยวะหรือว่าเซลล์ของเราเนี่ยครับปุ๊บ เซลล์ของเราหรืออวัยวะของเราเนี่ยครับมันไม่ได้อยู่ติดกับเส้นเลือดนะครับทุกคนมันจะมีช่องว่างอยู่ระหว่างหลอดเลือดกับตัวเซลล์หรือว่าเนื้อเยื่อครับไอ้เจ้าสารดีๆต่างๆที่มันจะส่งมาให้เซลล์เนี่ยครับมันจะส่งมาได้มันต้องให้น้ำที่อยู่ในหลอดเลือดนะครับซึมออกมา นอกผนังหลอดเลือดครับที่ผนังหลอดเลือดคือผนังของเส้นเลือดฝอยเนี่ยครับมันจะยอมให้ของเหลวซึ่งเป็นน้ำแล้วก็สารบางอย่างที่ละลายอยู่นั้นเนี่ยซึมออกมาได้นะครับซึ่งน้ำที่ซึมออกมาจากหลอดเลือดฝอยมาอยู่ในพื้นที่ว่างๆหรือว่า space ช่องว่าง ระหว่างหลอดเลือดแล้วก็เซลล์เนี่ยนะครับเราเรียกน้ำส่วนนี้ว่า interstitial fluid ภาษาไทยนะครับมันเรียกว่าสารน้ำแทรกนะครับคำมันยากมากเลยผมขอเรียกมันว่ามันคือของเหลวที่อยู่รอบๆเซลล์หรือว่ารอบๆเนื้อเยื่อแล้วกันนะครับ ทีนี้พอน้ำเลือดนะครับมันซึมออกมาอยู่ที่ช่องว่างรอบๆเซลล์แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นออกซิเจนหรือว่าสารอาหารต่างๆนะครับมันก็สามารถจะแลกเปลี่ยนกับเซลล์ได้ทีนี้เซลล์ก็จะได้สารอาหารดีๆไปได้ออกซิเจนดีๆเข้าไปใช้ต่อนะครับขณะเดียวกันนะครับเซลล์เองเนี่ยก็จะปล่อยพวกสารพิษ คาร์บอนไดออกไซด์ต่างๆเนี่ยออกมาปนอยู่ในของเหลวที่อยู่ในช่องว่างนี้ครับแล้วมันก็จะไหลกลับเข้าไปสู่เส้นเลือดแล้วก็ถูกส่งกลับไปยังหัวใจผ่านเส้นเลือดดำนะครับแต่ทีนี้น้ำที่มันซึมออกมาจากหลอดเลือดเพื่อมาหล่อเลี้ยงเซลล์หรือว่าทิชชูนะครับทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ถูกส่งกลับเข้าไปในหลอดเลือดดำและส่งกลับไปยังหัวใจนะครับมันก็จะมีน้ำบางส่วนที่ถูกคั่งอยู่ใน interstitial fluid คือ space ระหว่างหลอดเลือดแล้วก็เซลล์นะครับทีนี้ไอ้เจ้าน้ำที่คั่งอยู่เนี่ยครับมันคือจุดเริ่มต้นของน้ำเหลืองซึ่งจริงๆมันก็คือน้ำเหลืองนั่นเองครับน้ำเหลืองมันก็คือส่วนหนึ่งของน้ำเลือดที่ซึมออกมาจากหลอดเลือดเพื่อใช้ในการหล่อเลี้ยงเซลล์แล้วก็เนื้อเยื่อนั่นเองครับทีนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่มีระบบน้ำเหลืองเนี่ยครับน้ำมันจะถูกซึมออกมาจากหลอดเลือดเรื่อยๆแล้วก็ทำให้ รอบๆเซลล์แล้วก็ทิชชูของเราเนี่ยครับมันบวมน้ำร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเหมือนกับ ลูกโป่งหรือว่าบอลลูนที่บวมน้ำอยู่ตัวเราก็จะพองๆนะครับซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องดีเนาะแล้วน้ำที่อยู่ในหลอดเลือดเนี่ยมันก็จะลดลงลดลงลดลงก็จะทำให้ความดันเลือดเนี่ยมันต่ำจนเกินไปแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาตามมาได้นะครับ นี่คือที่มาว่าทำไมร่างกายของเราเนี่ยถึงต้องพัฒนาระบบน้ำเหลืองขึ้นมาเพื่อที่จะมาคอยกวาดเอาของเหลวทั้งหมดที่อยู่รอบๆเซลล์เนี่ยครับเอากลับเข้าไปเข้าสู่เส้นเลือดเพื่อที่จะทำให้ปริมาณของน้ำเลือดเนี่ยมันยังมีเท่าเดิมอยู่เสมอความดันเลือดของเราเนี่ยก็จะเป็นปกติครับทีนี้จังหวะที่ระบบน้ำเหลืองนะครับมันโกยเอาของเหลวที่อยู่รอบๆเซลล์นะครับลงท่อของมันที่เรียกว่าท่อน้ำเหลืองเนี่ยครับมันก็จะโกยสารอย่างอื่นที่อยู่ในช่องว่างนี้ไปด้วยสารอย่างอื่นมีอะไรบ้างมันก็จะมีพวกสารอาหารที่ปนอยู่นะครับหรือว่าสารพิษ ของเสียต่างๆที่เซลล์ขับออกมาปนอยู่ด้วยให้ไหลไปลงท่อน้ำเหลืองก่อนที่จะถูกส่งทั้งหมดกลับเข้าไปยังท่อเลือดหรือว่าหลอดเลือดของเรานะครับแต่มันไม่ได้ส่งไปตรงๆครับทุกคนมันมีความเก๋แล้วก็มันมีความฉลาดกว่านั้นเพราะว่าจริงๆแล้วครับในช่องว่างระหว่างเซลล์อ่ะมันอาจจะยังมีเชื้อโรคไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียหรือว่าไวรัสปนอยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเชื้อโรคต่างๆเนี่ยมันจะปนอยู่ในน้ำเหลืองด้วยระบบน้ำเหลืองของเราเนี่ยมันเลยฉลาดมากครับระหว่างทางที่มันส่งน้ำเหลืองเข้าไปนะครับจากปลายทางย้อนกลับเข้ามาเพื่อที่จะลงไปในเส้นเลือดเนี่ยนะครับมันจะมีด่านตรวจอยู่ตลอดทางเลยครับด่านตรวจเนี่ยภาษาอังกฤษมันคือ lymph node ภาษาไทยมันคือต่อมน้ำเหลืองครับถ้าคุณผู้ชมลองเอาคำว่าต่อมน้ำเหลืองเนี่ยไปพิมพ์ใน search engine เนาะแล้วดูเนี่ยจะเห็นว่าในร่างกายเนี่ยจะมีตุ่มๆที่เป็นต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเต็มตลอดทางไปหมดเลยคิดง่ายๆไอ้เจ้าตุ่มๆเหล่านี้มันคือด่านตรวจเลยครับที่ด่านเนี่ยครับมันจะมีเม็ดเลือดขาวไปอออยู่ครับแล้วก็ทำหน้าที่คอยสอดส่องดูว่าเอ้ยในน้ำเหลืองที่มันวิ่งผ่านมาเนี่ยมันมีเชื้อโรคอะไรหรือเปล่าถ้ามีปุ๊บมันจะจัดการเชื้อโรคเหล่านั้นทันทีก่อนที่เชื้อโรคเนี่ยมันจะวิ่งกลับเข้าไปที่เส้นเลือดของเราครับทีนี้แล้วไอ้เจ้าเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันมาได้ยังไงอ่าผมก็จะเล่าต่อครับว่าจริงๆระบบน้ำเหลืองเนี่ยครับมันมีอวัยวะในระบบนั้นด้วยเรียกว่าอวัยวะน้ำเหลืองนะครับมีหลายอย่างมากที่เป็นคำที่คุ้นหูครับอย่างแรกคือไขกระดูกครับไขกระดูกเป็นหนึ่งในอวัยวะน้ำเหลืองแล้วก็ทำหน้าที่ในการสร้างทั้งเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแล้วก็เกล็ดเลือดนะครับพอเม็ดเลือดขาวที่ถูกสร้างในไขกระดูกแล้วนะครับมันจะถูกส่งมาประจำการตามด่านตรวจต่างๆครับเป็นเป็นเหมือนกับเป็นแคมปิ้งให้มันได้แบบ train การทำงานแล้วก็คอยดักจับเชื้อโรคให้เรานะครับนอกจากไขกระดูกแล้วนะครับยังมีอวัยวะน้ำเหลืองอีก สองสาม อย่างที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินแต่ไม่รู้ว่ามันทำอะไรอย่างเช่นทอนซิล อย่างเช่นไทมัสแล้วก็ม้ามครับ ซึ่งทั้ง สาม อย่างนะครับเป็นอวัยวะน้ำเหลืองทั้งสิ้น แล้วก็เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันของเรานะครับ อย่างทอนซิลอักเสบเนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นหูแล้วก็อาจจะเคยมีประสบการณ์ในการเป็นนะครับ เดี๋ยวผมหาโอกาสมาอธิบายหนึ่งตอนเลยเกี่ยวข้องกับอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบน้ำเหลือง เพื่อให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ดูแลได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาที่ตรงนี้ครับ ทุกคนน่าจะเริ่มเห็นภาพแล้วนะว่าน้ำเหลืองเนี่ยจริงๆแล้วต้นกำเนิดของมันมันคือน้ำเลือดนี่แหละที่มันซึมออกมาเพื่อที่จะมาหล่อเลี้ยงเซลล์แล้วก็ทิชชูนะครับ แต่มันไหลกลับเข้าไปในเส้นเลือดไม่หมด ก็เลยต้องใช้ระบบน้ำเหลืองเนี่ยช่วยกวาดมันเพื่อพามันกลับไปนะครับ แต่ของแถมก็คือในนั้นเนี่ยมันก็จะกวาดล้างเอาพวกสารพิษต่างๆที่เซลล์ขับออกมา แล้วก็กวาดล้างพวกเชื้อโรคต่างๆเอามารวมกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นระบบน้ำเหลืองเนี่ยมันจึงเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันด้วย เพราะมันคอยจัดการพวกเชื้อโรคให้เรา เกี่ยวข้องกับการกำจัดสารพิษ เพราะว่ามันโกยสารพิษทั้งหมดมา แล้วก็พาส่งกลับเข้าไปในน้ำเลือดก่อนที่จะถูกส่งไปกำจัดที่ตับแล้วก็ไตนะครับ แล้วก็สำคัญกับการรักษาสมดุลของปริมาณน้ำในหลอดเลือด เพราะว่ามันทำให้น้ำที่มันรั่วมันซึมออกมา มาหล่อเลี้ยงเซลล์เนี่ยกลับเข้าไปอยู่ในน้ำเลือด เพื่อให้ปริมาณน้ำเลือดเนี่ยอยู่เท่าๆเดิมตลอดเวลา แล้วก็ทำให้ความดันเลือดเนี่ยเป็นปกตินะครับ นั่นคือประโยชน์ของระบบน้ำเหลืองนั่นเองครับ ทีนี้กลับมาที่ความแตกต่างระหว่างระบบน้ำเหลืองกับระบบเลือด คือระบบน้ำเหลืองเนี่ยมันไม่มีหัวใจในการปั๊มครับ อย่างที่ผมบอกไปมันใช้การเคลื่อนไหวของร่างกายก็คือกล้ามเนื้อของเราเนี่ยด้วยความที่ท่อน้ำเหลืองเนี่ยมันมีอยู่กระจายตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะครับทุกคนแล้วก็มันก็ถูกล้อมรอบด้วยกล้ามเนื้อถูกไหม มันอาศัยการที่เวลาที่เราเคลื่อนไหวเนี่ยครับพอกล้ามเนื้อมันมีการหดตัวคลายตัวเนี่ยมันก็ทำให้เกิดแรงดันเกิดขึ้นแล้วแรงดันเหล่านั้นเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ของเหลวในท่อน้ำเหลืองเนี่ยมันค่อยๆไหลย้อนกลับมาจากข้างล่างหรือว่าจากปลายของแขนปลายของขาเนี่ยมันกลับเข้าสู่แกนกลางก่อนที่จะไหลลงเข้าสู่หลอดเลือดของเรานั่นเองนะครับจึงเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงต้องนวดน้ำเหลืองครับเพราะฉะนั้นที่ผมเล่ามายาวทั้งหมดเพียงแค่จะบอกว่าระบบน้ำเหลืองไม่มีปั๊มต้องอาศัยการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อช่วยนะครับหลายคนก็เลยเจอปัญหาเวลาที่เราไม่ค่อยได้ใช้ร่างกายบางคนเนี่ยทำงาน นั่งนานๆหรือบางทีนอนนานๆยืนนานๆเนี่ยครับไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวกล้ามเนื้อมันทำให้การไหลของน้ำเหลืองเนี่ยมันไหลไม่ค่อยดีมันตันนะครับก็จะทำให้เกิดปัญหาตามมาคือตัวบวมเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันคือระบบ draining system อ่ะคือมันมันเป็นเหมือนกับระบบท่อน้ำทิ้งระบบสุขาภิบาลอ่ะที่คอยเก็บน้ำส่วนเกินอ่ะให้ไหลลงกลับเข้าสู่ท่อน้ำเลือดใช่ไหมครับเพราะถ้าเกิดมันไหลไม่ดีมันก็จะมีน้ำคั่งอยู่รอบๆเซลล์รอบๆเนื้อเยื่อหรือทิชชูหรือว่าอวัยวะของเราก็ทำให้ตัวเราบวมน้ำได้เพราะฉะนั้นมันจะมีโรคบางอย่างที่ทำให้เกิดการคั่งของของเหลวตามจุดต่างๆซึ่งมักจะเกิดขึ้นตามพวกข้อพับนะครับเพราะว่าต่อมน้ำเหลืองเอยหรือว่าท่อน้ำเหลืองเอยมันจะมีเยอะบริเวณข้อพับครับทุกคนอ่านั่นคือหนึ่งปัญหานะครับหรือว่าถ้าเกิดน้ำเหลืองไหลไม่ดีเนี่ยหลายคนอาจจะป่วยง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามันจะมีสารพิษสะสมในร่างกายเยอะขึ้นและถ้าเกิดว่าใครน้ำเหลืองมีปัญหาเนี่ยก็อาจจะป่วยง่ายขึ้นติดเชื้อโรคง่ายขึ้นเพราะว่าเชื้อโรคไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียหรือว่าไวรัสเนี่ยครับมันก็จะ คาอยู่บริเวณน้ำที่อยู่รอบๆเซลล์หรือว่าทิชชูนะครับไม่ถูกชะออกไปให้ลงระบบท่อน้ำเหลือง แล้วก็ไปเจอกับเม็ดเลือดขาวในการจัดการมันนะครับ ทีนี้การนวดน้ำเหลืองที่ถูกวิธีนะครับได้รับการยอมรับทางการแพทย์เลยนะครับเป็น therapy แบบหนึ่งเลยว่าสามารถที่จะช่วยทำให้น้ำเหลืองมันไหลได้ดีขึ้น แล้วก็ลดการสะสมของสารพิษ boost การทำงานของระบบภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ลดการบวมต่างๆของร่างกายได้เมื่อร่างกายเกิดการอักเสบนะครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะเข้ารับการปรึกษากับ therapist ให้คนที่นวดเป็นแบบมืออาชีพเนี่ยนวดร่างกายคุณได้นะครับ แต่มันก็มีวิธีในการดูแลตัวเองง่ายๆนะครับ คือเราทุกคนเนี่ยถ้าศึกษานิดนึงเนี่ยเราก็สามารถที่จะนวดตัวเองได้เพื่อกระตุ้นการทำงานของระบบน้ำเหลืองได้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีเทคนิคในการนวดน้ำเหลืองมาฝากทุกคนด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปว่าพวกท่อน้ำเหลืองต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันมักจะมีเยอะบริเวณที่เป็นข้อพับต่างๆของร่างกายนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ผมมาฝากในการนวด หก จุดครับที่จะช่วยทำให้น้ำเหลืองของคุณเนี่ยไหลดีขึ้นด้วยตัวคุณเองนะครับ อย่างแรกที่ต้องรู้คือการนวดน้ำเหลืองเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การคลึงเบาๆครับ มันไม่ต้องใส่การกดหนักๆ เหมือนกับการนวดแผนโบราณที่เราต้องกดเค้นเส้นของเราที่มันหดอยู่ให้มันคลายตัวนะครับ เป็นการแค่ออกแรงคลึงที่ผิวเราเบาๆแค่นั้นเอง แล้วก็อาจจะมีการแท็บหรือการตบเบาๆ เพียงแค่นี้ครับ มันก็จะกระตุ้นให้การไหลของน้ำเหลืองดีขึ้น หก จุดมีอะไรบ้าง จุดแรกที่จะให้นวดนะครับ คือบริเวณใต้แล้วก็เหนือไหปลาร้าครับ ถ้านี่คือไหปลาร้าของคุณนะครับ คุณเอามือของคุณนะครับไปคลำบริเวณใต้ไหปลาร้าแล้วก็นวดคลึง อาจจะวนตามเข็มนาฬิกา หรือว่าทวนเข็มนาฬิกาเบาๆครับ ประมาณสักอย่างน้อย สิบ รอบนะครับ เนี่ยด้านล่าง วนไป สิบ รอบนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะแท็บก็คือตบเบาๆบริเวณนั้นนะครับ สัก สิบ ครั้ง เพียงแค่นี้ครับ มันก็จะช่วยกระตุ้นแหละ นี่ทำด้านล่างไปแล้ว มาเริ่มทำด้านบน เหนือกระดูกไหปลาร้านะครับ อีก สิบ รอบนะครับ แล้วก็แท็บ จริงๆผมอยากขอความรู้จากคนที่มีความรู้ด้านนี้เฉพาะด้วยนะว่าจริงๆแล้วเราจำเป็นต้องนวดทั้งทวนเข็มแล้วก็ตามเข็มไหมนะครับยังไงถ้าเกิดใครมีความรู้เนี่ยมาแชร์แบ่งปันนิดนึงเนาะนั่นคือจุดที่หนึ่งคือบริเวณไหปลาร้า ทำทั้งสองข้างคือทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะครับจุดที่สองคือบริเวณคอคือบริเวณใต้กกหูนะครับทั้งสองข้างเนี่ยจะมีท่อน้ำเหลืองอยู่เยอะแล้วก็จะมีต่อมน้ำเหลืองอยู่เยอะนะครับทำคล้ายกันเลยครับคือนวดคลึง ไปสิบรอบแล้วก็แท็บสิบรอบทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับจุดที่สามครับเป็นจุดที่อยู่เริ่มไกลออกไปจากแกนลำตัวครับคือบริเวณรักแร้ครับนี่ตรงรักแร้นะครับ ทั้งซ้ายและขวานวดคลึงสิบครั้งแล้วก็แทปตบอีกสิบครั้งทั้งซ้ายและก็ขวานะครับจุดที่สี่ครับคือบริเวณช่องท้องบริเวณช่องท้องเนี่ยมันอาจจะอยู่ลึกนิดนึงถ้าเกิดว่าจะออกแรงอาจจะออกแรงมากกว่าจุดอื่นๆนะครับวิธีการก็คือว่าเอามือทั้งสองมือเนี่ยนะครับประสานเข้าไปที่บริเวณ มือหนึ่งให้อยู่ใต้สะดืออีกมือหนึ่งอาจจะอยู่เหนือสะดือก็ได้นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็อาจจะลูบเบาๆซึ่งวิธีการลูบหน้าท้องเนี่ยอาจจะลูบได้หลายแบบนะครับแบบหนึ่งก็คืออาจจะลูบบนล่างก็ได้ อย่างที่สองคืออาจจะลูบซ้ายขวาก็ได้อย่างที่สามคืออาจจะหมุนวนเป็นวงกลมก็ได้นะครับทำสิบรอบแล้วก็แท็บบริเวณท้องครับอาจจะต้องออกแรงกดบริเวณหน้าท้องนิดนึงตอนที่เราลูบหรือว่าตอนที่เราแท็บนะครับเพราะว่าพวกท่อน้ำเหลืองอาจจะอยู่ลึกลงไปนิดนึงครับ จุดที่ห้าครับคือบริเวณขาหนีบครับคือตรงแบบแทบจะต้นขาเลยครับทั้งสองข้างนวด คลึงสิบครั้งแล้วก็แท็บและจุดที่หกคือคือด้านหลังของหัวเข่านะครับเราก็สามารถไปคลึงได้สิบครั้งเหมือนกันแล้วก็แท็บด้วยนะครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดที่มีต่อมน้ำเหลืองไปออกันอยู่เยอะเลยครับนี่เป็นวิธีการนวดคลึงง่ายๆที่เราสามารถที่จะทำเองได้แต่ถ้าเกิดใครอยากทำเนี่ยอย่าทำแรงนะครับผมคิดว่าจริงๆแล้วอ่ะการนวดที่ดีเราก็ต้องศึกษานิดนึงไม่ใช่อยู่ใครจะสุ่มสี่สุ่มห้านวดตัวเองบางครั้งมันอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับดีที่สุดถ้าเรานวดไม่เป็นผมแนะนำให้ไป ปรึกษากับ therapist ตอนนี้มีบริการการนวดไล่น้ำเหลืองหรือว่านวดระบายน้ำเหลืองอยู่เยอะแยะเลยนะครับเรียนรู้จาก therapist เหล่านั้นก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาลองนวดให้ตัวเองวันหลังเนี่ยอาจจะปลอดภัยกว่านะครับทีนี้นอกจากการการนวดการคลึงแล้วเนี่ยการออกกำลังกายช่วยได้อย่างที่บอกว่าการที่เราออกกำลังกายเนี่ยครับมันทำให้กล้ามเนื้อมันขยับอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพาตัวเองไปออกกำลังกายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วระบบน้ำเหลืองเรามักจะไม่ค่อยมีปัญหาครับทีนี้ ถ้ากายบริหารง่ายๆที่เราสามารถที่ทำเองได้ง่ายๆนะครับผู้สูงอายุนี่ก็สามารถจะทำได้นะครับมันคือการที่เรายืนขึ้นแล้วก็การเขย่งเท้าขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆครับมันเหมือนกับการเกือบจะกระโดดแต่เราไม่กระโดดเพื่อเซฟหัวเข่าของเรานะครับแค่เขย่งเนี้ยการที่เราเขย่งแล้วก็ออกแรงกล้ามเนื้อน่องให้เราขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยครับเพียงแค่เนี้ยก็เป็นการกระตุ้นให้น้ำเหลืองจากด้านล่างปลายขาเนี่ยมันไหลได้ดีแล้วก็ย้อนกลับขึ้นมาต้านกับ gravity หรือว่าแรงโน้มถ่วงของโลกได้แล้วนะครับหรือถ้าใครแข็งแรงกว่านั้นนะครับการกระโดดเช่นถ้าเกิดใครมีแทรมโพลีนเนาะที่บ้านเลยสามารถจะกระโดดแทรมโพลีนได้เลยนะครับหรือว่ากระโดดเล่นได้เลยกระโดดตบหรือว่าการทำ plyometric exercise นะครับมันก็สามารถกระตุ้นให้กล้ามเนื้อมันทำงานแล้วก็ทำให้การไหลของน้ำเหลืองเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นครับทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยหวังว่าทุกคนจะรู้จักน้ำเหลืองมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าให้สรุปอีกทีนะครับน้ำเหลืองจริงๆแล้วเนี่ยมันคือน้ำเลือดที่ซึมออกมาเพื่อหล่อเลี้ยงเซลล์แล้วก็เนื้อเยื่อต่างๆนะครับแต่ว่ามันถูกดึงกลับไปเข้าสู่ หลอดเลือดได้ไม่หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงมีระบบน้ำเหลืองมาเพื่อที่จะเก็บเอาน้ำเหล่านั้นเนี่ยให้ไหลกลับเข้าสู่น้ำเลือดได้นะครับ ในขณะที่มันเก็บเนี่ยมันก็ชะเอาสารพิษแล้วก็พวกเชื้อโรคต่างๆตามไปด้วย แล้วระหว่างทางเนี่ยก็มีเม็ดเลือดขาวที่คอยกำจัดเชื้อโรคให้เรา เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นตัวช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็ช่วยในการกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย เราจึงจำเป็นต้องดูแลให้ระบบการไหลของน้ำเหลืองของเราเนี่ยมันทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพไม่อุดตันนะครับ และวันนี้ผมมาแชร์เทคนิคหนึ่งคือการนวดน้ำเหลือง ที่จะเป็นหนึ่งวิธีที่จะช่วยทำให้ น้ำเหลืองเราเนี่ยไหลดี แล้วก็ทำให้ระบบน้ำเหลืองทำงานดี สุขภาพของเราก็จะดีตามไปด้วยครับ
Top to Toe, The Standard Podcast, eye opening for your ears.